สิได้อยู่จ้า ประมาณเดือนประมาณสองหมื่นอยู่ ได้อยู่จ้า
แม่เฮ็ดแล้วแม่ก็ภูมิใจมีความสุข นำผักนำหญ้าเรา นำไร่นำนาเรามีความสุข <chuckles>
จังหวัดหนองบัวลำภู ขับเคลื่อนโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ตามกระบวนงานของกรมการพัฒนาชุมชน โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นครัวเรือนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ระดับครัวเรือน หรือ เอช แอล เอ็ม ทั้งสิ้น แปดสิบเก้า แปลง แบ่งเป็นพื้นที่ขนาด หนึ่ง ไร่ ยี่สิบเก้า แปลง และขนาดพื้นที่ สาม ไร่ หกสิบ แปลง การขับเคลื่อนและบริหารงานโครงการ จังหวัดหนองบัวลำภู สามารถดำเนินการตามขั้นตอนกระบวนงาน และเบิกจ่ายงบประมาณตามห้วงระยะเวลาที่กำหนด ทั้งนี้ การขับเคลื่อนโครงการยึดหลักการบูรณาการการทำงานร่วมกัน ทั้งจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินงาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ทำการปกครองอำเภอ สนับสนุนบุคลากรร่วมเป็นคณะกรรมการที่เกี่ยวข้อง สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัด ในการพิจารณาอนุมัติให้ใช้ที่ดิน กรณีครัวเรือนเป้าหมายมีพื้นที่ในเขตสปก.สำนักงานโยธาธิการจังหวัด สนับสนุนบุคลากรร่วมสำรวจพื้นที่ก่อนการขุดปรับพื้นที่ นอกจากนี้ยังมีภาคเอกชน ภาคประชาชน ที่ร่วมกันส่งเสริมสนับสนุนการขับเคลื่อนงาน ในระดับพื้นที่จนสามารถบรรลุตามกระบวนงานของโครงการ
โดนกักตัวก็อยู่ได้ค่ะ เพราะว่ามีปลา มีอาหารทุกอย่าง มีปลา มีไก่
ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนพื้นที่เป้าหมายให้กลายเป็นศูนย์เรียนรู้ หรือแหล่งเรียนรู้ที่มีชีวิต สามารถที่จะเป็นต้นแบบในการพัฒนาคุณภาพชีวิตได้อย่างเป็นรูปธรรม จังหวัดหนองบัวลำภูได้ประเมินศักยภาพพื้นที่เป้าหมายตามแนวทางของกรมการพัฒนาชุมชน จัดระดับตามเกณฑ์ที่กำหนด มีผลการจัดระดับดังนี้ ครัวเรือนระดับ เอ ต้นแบบศูนย์เรียนรู้จำนวน สิบสาม ครัวเรือน ระดับ บี สร้างเสริมสู่ต้นแบบ จำนวน สามสิบสาม ครัวเรือน ระดับ ซี ปรับตัวสู่การพัฒนา จำนวน สี่สิบสาม ครัวเรือน โดยพื้นที่เป้าหมายแต่ละแปลงมีแผนการพัฒนาศักยภาพตนเอง เพื่อมุ่งสู่การเป็นศูนย์เรียนรู้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตแล้ว นอกจากนี้แล้ว จังหวัดหนองบัวลำภูยังกำหนดให้พื้นที่เป้าหมายตามโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล เข้าร่วมโครงการเขตพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโมเดลเศรษฐกิจใหม่ หรือโครงการ เอส อี ดี ซี เพื่อขับเคลื่อนเป้าหมายสู่เศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว หรือ บี ซี จี โมเดล พร้อมสร้างเครือข่ายระดับจังหวัดเพื่อร่วมแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ แนวทางการพัฒนาผลิตผล รวมไปถึงการขยายโอกาสทางด้านการตลาดให้กับผลิตผลจากแปลงโคกหนองนาโมเดล
อ๋อแม่เฮ็ดบัญชีครัวเรือน
เออแม่เฮ็ดบัญชีครัวเรือนนี่
ค่ะ
แม่มาไล่เบิ่งจั่งซี้นะ
อาๆ
ได้อยู่เดือนละหมื่นสามหมื่นสองบ่ขาดแต่แม่เฮ็ดมันแม่บัญชีนะ
โอ้ต่อเดือนนี่นะคะจากโคกหนองนานี้อ๋อค่ะ
จ้า จ้าจากโคกหนองนาเนี่ยแม่เฮ็ดบัญชีแม่แม่ว่ามื้อนี้ได้จักบาทจักบาทแม่สิลงไว้ขายผักหยังขายผักได้จักบาทแม่ก็
อาค่ะ ค่ะ
หลังจากการดำเนินการตามกระบวนงานของโครงการ จังหวัดหนองบัวลำภูได้ติดตาม สนับสนุน ส่งเสริม ผลักดันให้ครัวเรือนเป้าหมายสามารถพึ่งตนเองได้ ปัจจุบันพื้นที่เป้าหมายมีรายจ่ายลดลงเฉลี่ยครัวเรือนละ หนึ่งพันแปดสิบ บาท มีรายได้เพิ่มขึ้นเฉลี่ยครัวเรือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท รวมไปถึงมีผู้สนใจเข้าศึกษาดูงานในพื้นที่เป้าหมายรวมจำนวน สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด คน ทั้งนี้ตัวเลขรายจ่ายที่ลดลงและรายได้ที่เพิ่มขึ้น มีแนวโน้มจะเพิ่มสูงขึ้น เพราะพืชผักผลไม้ที่ปลูกไว้ในแปลงเริ่มผลิดอกออกผลแล้ว
พัฒนาคุณภาพชีวิตฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม